สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เอาประเด็นเกี่ยวกับการ Coaching มาคุยกันต่อนะครับ ระยะหลังนี่เป็นที่นิยมกันมากขึ้นนะครับ ที่องค์กรพยายามจะส่งเสริมให้เหล่าบรรดาผู้จัดการของตนเองเนี่ยมีความสามารถในการที่จะสอนงานพนักงานมากขึ้น เลยเป็นสาเหตุอันหนึ่งที่เรื่องของ Coaching Skill เป็นที่นิยมมากขึ้น แล้วก็มันเป็น ทักษะในการที่จะ develop ลูกน้องของตนเองแบบตรงไปตรงมานะครับ ที่ training เนี่ยไม่สามารถจะสร้างผลลัพธ์ได้ดีเท่า วันนี้ประเด็นที่หยิบมาคุยกันเนี่ยมันจะเป็นการ ออกแบบวิธีการโค้ช ให้มันเหมาะสมกับลูกน้องของเรา หลายคนเนี่ยมีคำถามเยอะทีเดียวนะครับว่าเอ๊ะทำไมสอนเท่าไหร่ลูกน้องก็ไม่ดีขึ้น บางคนสอนแป๊บเดียวได้เลย บางคนนี่โอ้โหสอนเป็น 10-20 รอบ ก็ยังไม่เห็นความคืบหน้าเท่าไหร่ คำถามก็คือท่านสอนด้วยวิธีเดียวกันหรือเปล่า ท่านโค้ชด้วยเทคนิคแบบเดียวกันกับพนักงานทุกคนใช่หรือไม่ ถ้าคำตอบตอบว่าใช่ นั่นแปลว่าเราอาจจะต้องออกแบบวิธีการสอนงานให้สอดคล้องกับพนักงานแต่ละคนของเราด้วยเช่นกันนะครับ เพราะอะไร เพราะคนเราแต่ละคนเนี่ยมีอัตราความเร็วในการเรียนรู้ที่ไม่เท่ากัน มีระบบคิดทัศนคติมุมมองของเรื่องเดียวกันที่มันมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับ ดังนั้นคนที่จะเป็นโค้ชที่ดีจะต้องเรียนรู้ว่าผู้ที่เรากำลังจะโค้ชอยู่เนี่ยเขาคิดยังไง เขารู้สึกแบบไหน สังเกตว่าคนที่เป็นโค้ชมืออาชีพเนี่ยนะฮะก่อนที่จะเริ่มลงมือสอนบอกต่างๆเนี่ยเขาจะต้องมีการพูดคุยแล้วก็ฟังในสิ่งที่ผู้ที่เขากำลังจะโค้ชเนี่ย บอกเล่าให้ฟัง คือต้องฟังอย่างตีความอย่างเข้าใจเลยนะครับว่าคนนั้นเขากำลังคิดอะไรอยู่ มีมุมมองแบบไหนต่อเรื่องราวที่เรากำลังจะโค้ชมีประสบการณ์มามากพอไหม หรือเป็นมือใหม่กันแน่ สิ่งเหล่านี้คนที่เป็นโค้ชมืออาชีพเขาจะต้องเรียนรู้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้วางแผนออกแบบแนวทางในการโค้ชหรือสอนงานให้มันเหมาะสมกับพนักงานแต่ละคนนั่นเอง ลองมาดูแนวทางครับว่าแนวทางในการที่จะโค้ชในแต่ละแบบกับพนักงานแต่ละคนที่มีความแตกต่างกันเนี่ยมันมีวิธีการง่ายๆยังไงบ้างนะครับ แนวทางเหล่านี้ผมเอามาจากหนังสือนะครับเรื่อง The Manager as Coach and Mentor นะครับของ Eric Palo เนี่ยนะฮะว่าเขาเขียนไว้ค่อนข้างชัดเจนทีเดียว ลองมาดูครับว่าแนวทางในการโค้ชมีอะไรบ้าง จากมุมมองของผู้เขียนท่านนี้นะครับ ตัวแรกเลยคือโค้ชแบบบอกเล่าวิธีการอย่างละเอียด วิธีการโค้ชแบบนี้จะเหมาะสมกับพนักงานที่ไม่เคยรู้เรื่องนั้นมาก่อนเลย เรียกได้ว่าเป็นมือใหม่สำหรับเรื่องนั้นๆเลยก็ว่าได้นะครับ ด้วยการที่เขาไม่รู้ดังนั้นวิธีการโค้ชที่เหมาะที่สุดก็คือเล่าวิธีการหลักการอย่างละเอียดเป็นขั้นเป็นตอน ซึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะตามด้วยการให้คำแนะนำแล้วก็ให้เขา ทบทวนว่าเขาเข้าใจวิธีการทำงานแบบนั้นหรือไม่ ถ้ายังเราก็จะสอนเพิ่ม เพราะฉะนั้นคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อนเป็นมือใหม่เช่น ถ้าท่านรับเด็กจบใหม่ที่ยังไม่เคยทำงานมาก่อนเลยเนี่ยอาจจะต้องใช้วิธีนี้ในการโค้ชเขาในช่วงแรกๆของการทำงาน ดังนั้นคนที่เป็นโค้ช ด้วยวิธีนี้จะต้องมีความอดทนสูงทีเดียวนะครับ ว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่รู้จริงๆ เพราะบางครั้งเราอาจจะคาดหวังว่าเอ้ยเราจ้างคุณมาแล้ว คุณก็ต้องน่าจะลงมือทำได้เลยหลังจากที่สอนไปแค่ครั้งเดียว แต่อย่าลืมนะครับว่ามือใหม่มากๆ เขาอาจจะยังไม่เคยทำงานมาก่อนเนี่ยดังนั้นบอกอย่างละเอียดเป็นขั้นเป็นตอนเนี่ยน่าจะเหมาะที่สุด แบบที่ 2 คือให้คำแนะนำละอันนี้ วิธีการโค้ชแบบนี้พนักงานคนนั้นอาจจะพอมีความรู้มาบ้าง เช่น อาจจะเคยผ่านงานนั้นมามีประสบการณ์ในการทำงานนั้นมาสักปี 2 ปีไม่เกิน 5 ปีเนี่ยนะฮะ ถ้าเคสนี้เราอาจจะเป็นลักษณะของการให้คำแนะนำปูพื้นฐานเล็กๆ แต่ก็ ต่อยอดในสิ่งที่เขารู้มาว่าโอเคเขารู้มาส่วนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำต่อยอดในสิ่งที่คุณรู้มาเพื่อให้ผลงานหรือวิธีการทำงานมันเหมาะสมแล้วก็ดีขึ้น เราก็แนะนำเพิ่มเติมเข้าไป โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปบอกเล่ารายละเอียดขั้นตอนการทำงานแบบละเอียดเหมือนกับคนที่เป็นมือใหม่ อันนี้ก็จะเริ่มเป็นลักษณะของการไกด์มากขึ้นนะฮะ อันนี้เป็น coaching ในอีกรูปแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งคือการสาธิต การ coaching แบบนี้จะเหมาะสำหรับพนักงานที่ยังไม่มีความชำนาญในเรื่องนั้นเหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่งานเนี่ยพูดให้ฟังอย่างเดียวไม่เห็นภาพ เราก็ต้องเป็นคนที่จะลงมือสาธิตเพื่อให้เขาเห็นภาพ ดังนั้นการ coaching ด้วยวิธีนี้ส่วนใหญ่มักจะเป็นงานในเชิงของการปฏิบัติการมากกว่า เช่น งานในรายการผลิต งานเรื่องของการ ช่างนะฮะ เรื่องวิศวกรรมบางอย่างที่จะต้องลงมือปฏิบัติในกับเครื่องจักรบางอย่างบางประเภท ดังนั้นโค้ชวิธีนี้ก็คือเรื่องของ demonstrate เนี่ยนะฮะ หรือการสาธิตเนี่ยคือการที่โค้ชจะต้องเป็นคนลงมือทำให้ดูเลย อย่างเช่นที่เราเห็นบ่อยนะฮะในการทำอาหารเนี่ย ถ้าเราสอน คนที่จะมาเรียนเป็นเชฟหรือว่าโค้ชเพื่อให้คนนี้เก่งขึ้นในการทำอาหารเนี่ยนะครับ ลองนึกภาพดูถ้าเราบอกเล่าวิธีการอย่างเดียว ผมว่ามันยากนะฮะจะต้องเป็นอย่างงู้นต้องใช้วิธีตวงถ้วยตวงอย่างเดียว ท่านลองดูสิฮะว่าท่านอ่านหนังสือสอนวิธีการทำอาหารที่บอกท่านตอนอย่างละเอียดเนี่ยผลลัพธ์ออกมาบางทีรสชาติยังไม่ได้ ดังนั้นการสาธิตมันจะช่วยทำให้คนที่ถูกโค้ชเนี่ยเห็นภาพ รวมถึงเห็นวิธีการ รวมถึงเห็นรายละเอียดต่างๆ ที่การเล่าให้ฟังบางครั้งมันอาจจะไปไม่ถึงจุดนั้น เพราะฉะนั้นเราก็คงต้องเลือก บางวิธีการบางหัวข้อของการโค้ชเป็นลักษณะของการสาธิตการลงมือทำให้กับพนักงานดูนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีที่3นะครับ วิธีที่4 คือเริ่มที่จะ พนักงานเริ่มที่จะมีความรู้มีประสบการณ์ในงานนั้นมาในภาพที่เรียกว่าเป็นเชิงลึกพอควรแล้วนะครับ ดังนั้นวิธีที่4เนี่ยคือผู้โค้ชจะเป็นการไกด์แนวทางกว้างๆมากกว่า คือบอกเลยว่าเอาทำไมไม่ลองเซตนี้ดูล่ะทำไมไม่ลองคิดแบบนั้นดู ลองต่อยอดดูสิ ก็จะเป็นการไกด์เพื่อจุดประกายบางเรื่องที่เขาอาจจะมองข้ามไป เทคนิคอันนี้ยากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราต้องตีความให้ออกว่า คนที่เรากำลังโค้ชอยู่เนี่ยเขารู้ลึกประมาณไหน เขาจะตีความเขาจะเห็นภาพเชื่อมโยงตรงนั้นไหม ถ้าเราไกด์แบบนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเป็นการฝึกให้ผู้ที่ถูกโค้ชเนี่ยรู้จักที่จะคิดวิเคราะห์ แล้วก็ตัดสินใจได้ด้วยตนเอง โดยแค่เพียงผู้โค้ชเนี่ยเป็นผู้ให้แนวทางกว้างๆเท่านั้น กับวิธีสุดท้ายที่เป็นวิธีที่ เรียกว่าคลาสสิกแล้วก็อาจจะเป็นวิธีที่ยากที่สุดนะครับ คือโค้ชโดยการใช้คำถามเลยค่ะนี้ ตั้งแต่วิธีที่1ถึง4เนี่ยมันเป็นวิธีที่คนที่เป็นโค้ชจะเป็นคนบอกเล่าเป็นหลัก แต่วิธีที่ 5 วิธีสุดท้ายโดยการใช้คำถามเนี่ยคนที่พูดคนที่ตอบคนที่บอกคนที่เล่าเนี่ยจะเป็นคนที่ถูกโค้ช โค้ชจะทำหน้าที่ยิงคำถามอย่างเดียว อย่างตอนที่แล้วที่ผมพูดถึง Grow Model เนี่ยนะฮะ จะเป็นโมเดลหลักเลยที่นิยมใช้มากในยุคปัจจุบันในการโค้ชแบบใช้คำถาม เพราะว่าในการใช้คำถามมันไม่ใช่คำถามถามแบบสเปะสปะ เราต้องถามเป็นขั้นเป็นตอน เพราะฉะนั้น Grow Model เนี่ยเขาถูกออกแบบมาแล้วว่าเริ่มต้นถามต้องถามถึงจุดประสงค์ก่อนนะว่าไอ้ที่เรากำลังโค้ชและที่เรากำลังจะคุยกันเนี่ยเราต้องการจะให้ผลลัพธ์มันออกมาเป็นยังไงนะครับก็ถามอย่างเดียวนะโดยมีผู้โค้ชไม่บอกเลยนะครับว่าเป้าหมายของการโค้ชครั้งนี้คือ 1 2 3 4 ไม่ เราจะถามไปเลยว่าเป้าหมายที่คุณมาถูกโค้ชวันนี้คุณคิดว่าอยากจะเห็นผลลัพธ์อะไรเป็นต้น นะครับแล้วก็ตัว R คือ reality นะครับก็สอบถามถึงข้อเท็จจริงที่เขาประสบมาไหนลองเล่าให้ผมฟังหน่อยสิตัว O คือ option ว่าจากข้อเท็จจริงจากเป้าหมายที่เรารู้แล้วล่ะว่าจะไปทางนี้นะ คุณน่าจะมีทางออกยังไงไหนลองวิเคราะห์ให้ผมฟังหน่อยแล้วทางออกไหนดีที่สุดทางออกไหนที่มีข้อดีข้อเสียต่างกันอย่างไรไหนเล่าให้ผมฟังหน่อยสิครับ เนี่ยแล้วก็สุดท้ายโอเคไหนๆคุณคิดสรุปทางนี้แล้ว คิดว่าเป็นทางที่ดีที่สุดใช่หรือไม่ถ้าใช่คุณจะทำยังไงต่อวางแผนลงมือปฏิบัติอย่างไร เคสพวกนี้คือการใช้คำถามเป็นขั้นเป็นตอน โค้ชวิธีสุดท้ายเนี่ยที่เป็นการใช้คำถามจะเหมาะมากสำหรับคนที่รู้เรื่องราวมีความเก่งกาจสามารถในเรื่องงานแบบเชิงลึกมากๆละสอนขั้นตอนสาธิตไม่จำเป็นแล้วล่ะเพราะเขารู้หมดละสิ่งที่ต้องต่อยอดลงไปคือเรื่องของ leadership เรื่องของ decision making เรื่องของการที่จะคิดวิเคราะห์ต่อออกไปให้ได้ การ apply เรื่องราวต่างๆ ที่เขารู้มาประยุกต์ใช้ให้มันเหมาะสมมากขึ้น ดังนั้นโค้ชโดยการใช้คำถามเนี่ยจะเหมาะมากสำหรับคนที่มีสิ่งเหล่านี้ เยอะๆแล้วก็คือเป็นคล้ายๆเป็นคนเก่งเป็น talent ของเราเนี่ยนะครับ อันนี้คือ 5 แนวทางที่โค้ชที่ดีควรจะต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับพนักงานของเราแต่ละคนนะครับ แนวทางเหล่านี้ท่านต้องตีความต้องศึกษา คุณลักษณะของลูกน้องเรานะครับ ถ้ากรณีท่านจะเอาแนวทางเหล่านี้ไปใช้กับลูกน้องท่านเนี่ยคงต้องตีความให้ออกวิเคราะห์ให้ออกว่าลูกน้องของเรารู้เรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยมากน้อยแค่ไหน โอเคนะครับก็ฝากประเด็นเทคนิคต่างๆในการออกแบบแนวทางการโค้ชไว้ประมาณนี้ พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ